บ่เบี้ยไฟ
เบี้ยในไซแบบนี้
นี่
อาโกดิสี่วันนี้
เบี้ยไฟนี่
อ่ะสบายดีแน่วันนี้
เบี้ยไผ่
เออเบี้ยบ่เพชร สบายดี
ไฟ
โอ้ย
ใครจะ ใครจะกินอันนี้นะ
เออไปกันจังไปสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มื้อที่สามแล้ว โมโหว่า <laughs> สิแล้วหรือบ่มื้อนี้ มื้อเช้านี่ก็ร้านช้าก็ออกมานับเนาะเพราะว่าบ่มีไผเอา แม่ป้าก็ออกสวนมื้ออื่นนี่ก็เกี่ยวข้าว น้องรัตน์ว่าสิเมื่อเสพมื้อนี้ก็บ่ได้เมื่อสำเนาะ ก็เลยว่าเอ๊ะหา วันที่หนึ่งกลับไปถ้าว่าเขาหาคนใหม่แล้วก็แล้วเนาะจังว่าสิหางานใหม่เอาซะ มันเฮ็ดจังไรแหละคนบ่มีเนาะร้านก็เมื่อไทยเด้เด้
ไปทางไรหรอ
มาทางพี่ทางพี่ ร้านก็เมื่อไทยเบิดละ ก็เลยว่าเฮ็ดให้มันแล้วเนาะ ปลูกให้มันแล้วแล้วก็จังเมื่อปะ อันนี้ไม่ใหญ่ว่าก็สิเฮ็ดหน้าอีกก็บ่มีคนนะพี่น้องอยู่เฮือนก็มีแต่คนเจ็บคนเป็นเนาะ จะซื้อหยังอันนี้ ฮะ บ่ ไปวันวันโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกาะธงขาดเลยเนาะ
แล้วก็ต้องขา
ย่าสูงๆ
นี่
โอ้ยโอ้ยขาดเลยเนาะธงขาดเลยเนาะโอ้ยโอ้ยหยันไปบอลเก่า โอ้ย โอ้ย อากาศดีอยู่พี่น้องมื้อนี้ได้ออกมาบ่ายแหน่บ่ายสามโมง
ยาวไม่ได้
เอาแล้ว
อะ
ตะโกะเลยค่ะ
เรื่องอะไร
เออนี่ว่ามีลมมีแรงอยู่
มาเวท มาเวทเวทจับโกเล่น
มื้อเช้านี่ก็เฮ็ดได้หลายเติบอยู่เด้อ มื้อเช้านี่ก็เฮ็ดหลายๆเติบอยู่พี่น้อง ก็ว่าจะกินแกงหน่อไม้กับหมูมาเอาไปก่อน
เอ็ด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 
อึบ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  อึบอึบอึบไปถ่ายรถก่อนไป ถ่ายรถก่อน
อันนี้ก็
มาพี่มาพี่ มาพี่เออ
เหยียบกันอันนี้
เออ
เลย
ดี ระวังไว้ก่อน
รัด
เอาขึ้น
เอ็ด เอ็ดโตเลย
ตกกระเจ็บ อ่ะสบายดีพ่อลูกแม่ป้าแน่เร็ว แน่หน่อย
ของคอยนี่
เออสบายดีพ่อลูกแม่ป้าก่อนเร็ว
ก็ดูไผ่
ของคอย
เอ้า
ว่างนี่เห็นแล้ว อันนี้นะ ตันพาว เห็นแนวใดก่อนเห็นกล่องเห็นแนวใดก่อน
สบายดีพี่น้องมีปลาพรุง
เออ จะซื้ออีหยังนี่
คุกกี้
ซื้อกุ๊กกี้เอาบ่แม่นดิซี่
เออ
สรุปดิซี่หรือกุ๊กกี้
คุกกี้
กุ๊กกี้อือมามาบัดมาจะได้ซื้อเนี่ยได
เออ คุกกี้คือกัน
ซื้อกุ๊กกี้คือกันอะกูยคนอีหยังซื้อคือกันกับมาหน่อย
อืม มันมันไม่หนังนี่ ไม่หนัง
เออ
มันนะ
จะออกมาเฮ็ดหยังมื้อนี้
ข้องไผ่
บ่
ข้องไผ่
ทำบ่ได้หน้าได้ดังเลยพี่น้องอย่าไปเหยียบมันได้มันสิปีนจับขาค่ะ
ข้องไผ่ ข้องไผ่ ว่ะ
ก็มีคนถามเนาะอ่าคนคอมเมนต์ที่น้องรัตลงคลิปไปเมื่อเช้านี้ว่า ถ้าฟ้าวดึงมันสิบาดมือ
ไอ้เจ๊
อ่า ร้านเนี่ยหน่อยเป็นตาฮักว่านี่ขอบใจขอบใจแน่เด้อเขาหยอกว่าเป็นตาฮัก
อืม อื
ขอบใจก้อนนี่ขอบใจก้อนนี่
ม ขอบใจ
ขอบใจเลยที่หยอกเนี่ยหน่อย
อย่างแค่หน่อย
เออแล้วก็น้องลูกจันเนาะ ยังอันนี้เลยบ่
ไม่เอา
เอาไปไปหาบาเพชรบ่
ไม่ได้
ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ผุนก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งเลยเนาะ จะเปลี่ยนกันกับประเภทว่าไงเนาะ
เอ้า
มันนะ
เจียมเบิ่ง
ชิมเบิ่งก่อน
อืม
เจ็บบ่
อืม มากินนะ
นะ
เอา คอยซื้อได้ฮะ มา เอาโก้ยจะเบิดอ่ะ
ปะมัน เดี๋ยว กินเบิดบาดเดียวเด้อเด้อยก
เบิดแล้วนั่นน่ะ
คอยยกกินเด้อ
เบิดแล้ว
อืม
อืม คือฝนสิตกนี่เนาะมื้อนี้เฮ้ย อ๋อป่า
มันได้มันก็คืออะไรยามแรงมา
ผลสุดท้ายมันก็บ่ตก ขุดจนว่ามักจกไว้ใหญ่อันนี้หัก ถ้าเทียบกับหมู่บ้านนี่ผลงานเท่ากับก้าวหน้าก่อนพี่น้องหมู่บ้านนี่จะบ่ได้ไถความว่ามันหอน นี่มื้อนี้ก็ไถหลายๆอยู่เด้อพูดฮอดก็ไผอยู่พุ่นเนาะอยู่หลุมพุ่น แต่ก็นี่ เพียงก็เท่าอันนั้นมา มีคนอันนั้นเนาะ คอมเมนต์ว่าดินงามเนาะปลูกฝังก็งาม แต่บ่ฮู้ว่ามันงามหรือบ่เนาะถ้าว่าไปเทียบใส่กับดินที่อ่าสวนเขาเจ้า อยู่ฝั่งภาคเจฝั่งนั้น งาม งามอยู่แต่เสียดายมีหินมีหญ้าพี่น้อง เอาจังได้ก็บ่เบิดหญ้าก็ได้ กว่ามันมันหลายมันเป็นเครือมันเป็นอันนี้ไปเลยเนาะ เดี๋ยวอ่าเฮาทางเฮาไทยเดี๋ยวเฮาก็สิ อ่าว่าขอคำปรึกษานำเลยเนาะว่าต้องเฮ็ดแนวใดแนวใดแหน่เฮาไทยเดี๋ยวเฮ็ดอิหยังอิหยังแหน่หั้นนะ ป้องกันอิหยังแนวนั้นแนวนี้ซั่นล่ะ เฮาก็สิเริ่มทางก่อนเด้อพุ่นแหละบ่อนที่มันสิไถได้เฮาก็ทางก่อนบัดแล้วเฮาก็จั่งมาเลาะทางที่มันเป็นดือพีนจั่งซี้ ตัวนี้คือสิไถบ่ไหลแต่ว่าต้องปลูกนี่ต้องขุดเอาจกเอามาขุด มาจอบจกเอาเนาะ
ไม่เห็นไอเดือมบอก ไอเดือมบอก เขาไปนี่
อิหยังนะ สบายดี สบายดี
สวัสดี
สบายดีไปบ่น้ำข่อยบ่
ฮะ
ข่อยสิไปอันนี้ได้นี่
ไปไหน
นี่พี่น้อง
ไปไหน
ไปเบิ่งเล็กน้อยอาบน้ำ โอ้ เบิ่งเล็กน้อยอาบ น้ำเลิกอยู่บ่ ถามถามเบิ่งหาน้ำเลิกบ่ถามเบิ่ง ย่างไปอีก ไปอีก ถามเบิ่งบัดนี้ ถามเบิ่ง ห้องถามไหมล่ะ <laughs> เล็กน้อยอาบน้ำ มือนึงนี่ก็ไม่ใหญ่อ่ะเออดีแล้วล่ะ ของกะสิอยากสั่นๆแน่เด้อพี่น้องเพราะว่ามือสั่น <laughs> เฮ็ดเวียกเมื่อยมือสั่น ได้ไม่เท่าอาบน้ำ โอ้แต่แต่เย็นเด้อาบบ่ยาหน่อย
เขาจะ
จะย่านอิหยัง
พยายาม
น้ำตื้นๆหนึ่ง น้ำตื้นๆหนึ่ง
น่าน่าเบื่อ
เออถามเบิ่งไอ้อ่างไอ้อ่างไอ้อ่างเอิ้นเด้อ
ยัง
ไอ้อ่างเอ้ย
ยัง
ไอ้อ่าง
ยัง
อันเด้ เย็นอยู่บ่น้ำหัน
ยินบ่ ยินบ่
ไอ้เอ้ย
ไอ้เอ้ย
อยากดีน้ำเด้
เอากิน
<laughs>
ใช่
ไปเมื่อบัดนี้แล้วแล้วมาเฟ็ดแล้วแล้วแล้ว
มา
มาจังเป็ดแล้วแล้วไปเด้อไปเด้อ บ่มัน
ไม่ยาน ไม่เรือ
พยาน ดุบหัว ไปแต่เย็นได้อาบน้ำเสน้ำเจ็ดพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เมื่อย อืมเดี๋ยวรอสุดท้ายเลย
ท่าน
จะ
มาเป็น
ใส่ให้ดูคำ
มาเป็น เพิ่นเอื้องเอื้อง
อายอ่างบ่แม่นอึ่งอ่าง
อึงอ่าง
อายอ่าง
ไออ่าง
เออ รอบสุดท้ายแล้วพี่น้องเดือนน่ะกะแม่นไทยบ่ได้เนาะเพราะว่ามักขี้หินมันอยู่พื้นดินอยู่ใต้ดินหลายเบื้องไหนกะบ่ทันแล้ว เหลือซอยหนึ่ง เหลือตอนหนึ่ง อย่าบอกไม่ได้ ปลาเพชรมาโอ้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 นั่งนี่นั่งโอ้ยโอ้ยมาอีก มาอีกมาอีกโอ้ย อุ้ยอุ้ย เหยียบเหยียบ โอ้ย หอดแต่อันนั้นก็ได้นะเฮ้ย มักขี้หินลายคือเห็นนี่แหละพี่น้องดินก็งามอยู่แต่ว่าเสียแต่หินมันลายเนาะ เนี่ย
เอื้อง
มาบาทนี้ อ่า ก็สิประมาณนี้เดี๋ยวมื้อเนาะเฮาก็สิได้เกี่ยมปลูกเพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็ต้องไปเกี่ยวข้าวหน้าปัง หน้าปังบ่หน้าแซงแหละพี่น้อง ในการเนาะเฮาก็สิแบบอ่าขอคำปรึกษานำ เอฟ ซี เลยเด้อว่าเฮ็ด ก่อนสิปลูกนี่ต้องใส่ปุ๋ยบ่หรือว่าเฮ็ดแนวใดหั้นนะเพื่อว่าให้มันหากมันงามมันจับหรือว่ามันใหญ่มันหลายหั้นเนาะ เห็นในคลิปดอกว่าอ่าเขาจะอีสัง จะมียาห้องพื้น เอ้ยยาห้องพื้นว่าปุ๋ยห้องพื้นว่าซั่นมาอีกบ่นี่ ลุกอีกเลย <laughs> บ่ได้นั่ง โอ้ย โอ้ย
ให้อะไร
ไทยแนวใดร้านถามหั่น ไทยแนวใดอันนี้บ่ได้เรื่องเลย <laughs>
มาเลย ให้อะไร
บ่ได้เรื่องว่าซั่น บ่ได้เรื่องเด้อ
เดี๋ยวกลับมาคือ
<laughs> ก็มาคือ
มีคนจะจับเองนะ
เออมาคนให้จับดอกมาสิ เออยืนก่อน แล้วก็
เอจับนะ
อ่า คำปรึกษาแบบว่าปลูกแนวใดอีสังแหน่หั้นนะเพราะว่าเฮาก็โอ้ยเว้าก็ทอน
เอจับ เอ จับนะ ลัด
ว่าปลูกแนวใดแหน่เพราะว่าเฮาก็เป็นมือใหม่เนาะ ก็แนวใดก็คอมเมนต์บอกนี่เด้อว่าจะให้มันจบมันงามแนวใดหั้นนะพี่น้อง
บ๊ายบายนะ
หรือว่าอยากขายหญ้ามันเป็นแบบใดอิหยังหั้นนะ ก็สิขอคำปรึกษาเลยเด้อเพราะว่า ถ้าเฮาสิหางหญ้าแหน่หั้นก็โอ๊ย ตามแดดมันเป็นเรื่องง่ายเนาะคนก็มีแต่สองคนเท่านั้น
อาตามความสาย
จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ครอบครัวคำแสงบ้านนาแต่ก็น้องดัดสายกินในเด้อ พอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ เด้อเด้อสิปิดเด้อ
ไม่ค่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์
เลยกูเท่
ให้ยายหน่อยนำในเด้อ
ไอ้หน่อยนำมาเยอะ
ยายหน่อยสิเป็นคนหูผู้ดีเป็นคนตาหัก
ไอ้นี่กูฮัก
<laughs> ได้แต่ตัวสุดท้ายไปพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายยายหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายดีๆเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เอ้ถามว่าเพชรมาบ๊ายบาย มันก็หลายหลาย ข้าวบ่เบิด